ครับประสบการณ์ได้มาทำเพลงประกอบให้กับหนังตลกไทยในตำนานหลวงพี่เท่ง Come Back
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าหลวงพี่เท่งก็คือเป็นหนังในตำนานที่แบบว่าทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วเราได้แบบเป็นเกียรติมากที่เราได้มาทำเพลงประกอบ
เราจะได้
ร่วมกับ
เราจะได้เป็นหนึ่งในมีมของหนังในอนาคตด้วย
ตา ค่ะก็จริงๆแล้วมีพี่เอพอดแคสต์อีกคนนึงแต่ว่าวันนี้พี่เอติดธุระเลยไม่ได้มาร่วมแสดงกับเราด้วยค่ะวันนี้
ครับผม อ่า ครับผม
ครับ ก็สำหรับผมคือ สิบเก้า ปีที่แล้วผมยังแบบว่าเด็ก baby อยู่เลยครับ ใช่ ประมาณ หก ขวบ ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เท่ากัน
<laughs> ใช่
ไม่ค่อยต่างกันนะตอนนี้ต่างมาอยู่บนเวทีกันหมดเลย
ครับ ก็ดีใจดีใจ
คอน อยากรู้ว่าตอนแรกที่เขาให้คอนเซ็ปต์มาว่าต้องแต่งเพลงเพลงนี้ PAPANATI PUPPA มันเป็นสิ่งนี้ได้ยังไงคอนเซ็ปต์คืออะไรครับ
จริงๆ ตอนแรกเรายังไม่มีชื่อเพลงไม่มีคอนเซปต์
ไม่มีคอนเซปต์ครับ
ไม่มีคอนเซ็ปต์เลย
เลยแค่บอกว่าอยากได้เป็นเพลงประกอบของหลวงพี่เท่ง
ใช่
Come Back อย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วทีนี้พอไปเอ่อสุมหัวทำเพลงกันพี่เอเขาก็เคยผลิตหนังสือสวดมนต์ให้กับวัดวัดหนึ่งครับ
โอ้โห จริงปะเนี่ย
ทีนี้เปิดหน้าแรกมาปุ๊บอ่ะเป็นศีลห้าปานาติปาตา
จริงค่ะ
อ่
อ่า
อาราสาอ้าวแล้วก็อะไรนะพี่ปานาติปานาติปะปา
า
อ่า
อ้าว ได้เลย
อุ้ยโดน
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อปานาติปาปา
อ๋อ
ใช่ครับ
มาจากหนังสือสวดมนต์
โอ้โหอย่างนี้ก็ได้นะ
ได้ได้ได้
ผมประทับใจมากอีกอย่างนึงครับเพลงนี้มีหลายองค์ประกอบมากมีดนตรีหลายแนวมากเราเรียกเพลงแบบนี้ว่าเป็นเพลงแนวอะไรฮะ
มันเขาเรียกว่า
ไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อย
แต่หลักๆหลักๆดนตรีมันเป็นเอ่อ Afro beat นะครับ
เออ Afro
โฟปี
ที่ผสมอ่าดนตรีไทยเข้าไปอะไรประมาณนี้
ใช่
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับมิลลี่อีกเพราะว่าเอ๊ะคุณคุณได้แสดงได้ไหมคุณได้โกนหัวไหมผมก็ไม่จะทักว่าทำไมผมขึ้นไวจังเลย
อ๋อไม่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  อ๋อเป็นเป็นพระอยู่ครับ ไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่
ก็ภาคหน้าภาคหน้าแวะมาได้นะครับ
เอ้า
แวะเข้าได้ครับ
ได้ครับ เอาได้นะ
มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วติดสอยห้อยท้ายก็ได้สุดท้ายครับอยากให้ฝากผลงานกันหน่อยครับเริ่มที่มิลลี่ก่อนเลย
อ่าผมก็
มิลลี่ก่อนมิลลี่ก่อนเราแซงอ่ะ
อ่า เอาเอาเอาเหรออ๋อโอเคเป็นเรื่อง
มันมันได้ยินไม่ค่อยชัดเอาพูดใหม่ค่ะก็สำหรับมิลลี่นะคะก็ชื่อศิลปินว่า
อ๋อ
Millie Snow นะคะ ตอนนี้อยู่ค่าย Milk บี เค เค เป็นค่ายลูกของ What a Duck นะคะ
ครับผม
ก็มีเพลงนะคะตอนนี้มีสองซิงเกิลแล้วก็คือมีเพลงที่เพิ่งร้องไปนะคะ
อ่า
I Hate Flowers นะคะ แล้วก็อีกเพลงนึงชื่อ You Are the Star นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะในช่องของมิลลี่นะคะ แล้วก็เพลงที่สามก็กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ก็ขอฝากด้วย แล้วก็ขอฝากเพลง PAPANATI PUPPA ด้วยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ทางช่องเอ่อ YouTube พระนครฟิล์มนะคะ หรือว่าจริงๆเนี่ยใน ไอ จี ตอนนี้มีสามารถใช้แผ่นเสียงได้แล้วด้วย
อ่า
ใช่ ใครไปสวดมนต์หรือใครไปทำบุญเอาไปใช้ได้นะคะ
ตอนที่ AUTTA สวดมนต์ใหญ่แล้วไม่เหลืออะไรพูดแล้วตอนนี้ยิงไปยังช่องทางแล้วเรียบร้อย
เออ
นั่นเดี๋ยว
ขอไฟนิดนึง
เอาเลย
แล้วก็เอ่อมิลลี่ได้แสดงในหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ขอฝากเนี่ยเดี๋ยวกำลังใกล้เข้าไปดูกันแล้วนะคะ ก็ขอฝากเรื่องหลวงพี่เท่ง Come Back ด้วยนะคะ
ครับผมมา
ครับก็ผมอัตตานะครับ AUTTA ก็ทำเรื่อยๆครับทำตาม feel แล้วก็เอ่อทำเบื้องหลังให้กับวงต่างๆนะครับแล้วก็เอ่อตอนนี้สอนอยู่ที่ Black Gem Academy ครับเป็นของ จี เอ็ม เอ็ม Academy
เป็นอาจารย์แล้วเหรอครับ
อ่าเป็นเป็นส่วนใหญ่
ยกอาจารย์แล้วกันเราไปวันนี้
อ่าสวัสดีครับ เอ่อก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ฝากเพลง PAPANATI PUPPA ด้วยครับทุกช่องทางสตรีมมิ่งแล้ว
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับ Millie Snow และ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อัตตา